สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูชื่อครูรุ่งทิวา พันโนราชนะคะในคาบเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการตกแต่งเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายค่ะ เรามาดูความหมายและความสำคัญของการตกแต่งเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายก่อนนะคะการตกแต่งเสื้อผ้าด้วยตนเองเป็นงานที่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าฝึกความละเอียดรอบคอบพัฒนาความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพได้อีกด้วยนะคะ การดัดแปลงและตกแต่งเสื้อผ้าเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความประณีตความละเอียดนักเรียนจึงต้องทำไมคะศึกษาวิธีการใช้เครื่องมือในการตัดเย็บเสื้อผ้าการออกแบบแล้วก็รวมถึงการตัดเย็บต่างๆที่จะลงมือปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีคุณภาพด้วยความหมายของการดัดแปลงเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ การดัดแปลงเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายหมายถึง การเปลี่ยนแปลงต่อเติมเพิ่มลดส่วนต่างๆของเสื้อผ้าให้มีสภาพที่พร้อมใช้งานมีความสวยงามทันสมัยขึ้นเช่นการนำเสื้อผ้าเก่าทำไมคะที่ชำรุดมาตัดเย็บมาตกแต่งเพิ่มเติมหรือให้เป็นชิ้นใหม่นะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของการดัดแปลงตกแต่งเสื้อผ้านะคะ 1. นำเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้แล้วมาดัดแปลงให้สวมใส่ได้อีกครั้งนะคะ 2. การปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูสวยงามแปลกตาทันสมัยขึ้น 3. ลดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะทำไมคะซื้อเสื้อผ้าชิ้นใหม่ตัวใหม่นะคะ 4. ใช้เสื้อผ้าได้อย่างคุ้มค่าช่วยลดการผลิตเสื้อผ้าแล้วก็เป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยต่อไป 5. ฝึกสมาชิกในครอบครัวให้มีพื้นฐานในการตัดเย็บเสื้อผ้าแบบง่ายๆได้ด้วยนะคะ 6. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 7. เกิดความภาคภูมิใจในความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วในข้อที่ 8 ก็คือปลูกฝังลักษณะนิสัยที่ดีแก่สมาชิกในครอบครัวในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของความประหยัดแล้วก็ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ค่ะต่อไปเรามาดูหลักการของการดัดแปลงตกแต่งเสื้อผ้านะคะ 1. เราก็ต้องออกแบบดัดแปลงให้เหมาะสมกับวัยของผู้ใช้ด้วย 2. เลือกวิธีปฏิบัติงานให้เหมาะสมกับรูปแบบของงานที่เราต้องการจะดัดแปลงนะคะ 3. เลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับแบบที่เราต้องการจะดัดแปลงค่ะ 4. การเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ให้พร้อมก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติงานค่ะ 5. คำนึงถึงความคุ้มค่าของเวลา แรงงานและทรัพยากรที่จะเสียไป กับการตกแต่งแล้วก็ดัดแปลงเสื้อผ้านะคะ ต่อไปเรามาดูวัสดุสำหรับการใช้ตกแต่งเสื้อผ้า วัสดุที่ใช้ตกแต่งเสื้อผ้านะคะนักเรียน มีวัสดุที่มากมายเลย เราก็ต้องพิจารณาจากสิ่งที่มีอยู่ในบ้านเราก่อนเลย หรือในชุมชนของเราก่อนเลยเป็นอันดับแรก ไม่ควรจะไปหาทำไมคะ จัดหาซื้อวัสดุที่มีราคาแพง เราก็ต้องประหยัดแล้วก็คำนึงถึงความเหมาะสมด้วย เช่น เนื้อผ้ากับน้ำหนักของวัสดุที่เราจะใช้ตกแต่ง การเลือกสีที่จะใช้ตกแต่งว่ามีความเข้ากันกับเสื้อผ้ากับด้ายหรือไม่นะคะ ต่อไปในเรื่องของศิลปะ มีปริมาณของวัสดุที่นำมาตกแต่งมากมายเลย ก็ไม่ควรจะทำไมคะ ตกแต่งให้รกมากเกินไปหรือน้อยเกินไป มันจะเกิดความไม่น่าสนใจนะคะ ต่อไปเรามาดูการตกแต่งเสื้อผ้าด้วยวิธีการเย็บปักถักร้อยสอยปะติด เราก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ ข้อที่1ก็คือ วัสดุที่มาจากธรรมชาติได้แก่อะไรบ้าง ก็ได้แก่หินสี เมล็ดพืช เศษไม้ กะลามะพร้าว เปลือกหอย หรือหนังสัตว์ต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ 2 ก็คือ วัสดุที่ผ่านกระบวนการทางเคมี ก็คือเลื่อม ไหม ลูกปัด กระดุม สติกเกอร์ สติกเกอร์นี้เป็นสติกเกอร์สำหรับติดผ้านะคะ แล้วก็โลหะต่างๆ เป็นต้น เรามาดูการตกแต่งเสื้อผ้าด้วยวิธีการลงสีกันบ้าง การลงสีนะคะ เป็นการเพิ่มลวดลายบนเนื้อผ้า ด้วยการลงสีทำได้หลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพ้นท์ การมัดย้อม การเขียนเทียน การสะบัดสีหรือการปั๊มลาย นักเรียนก็ต้องออกแบบลวดลายก่อนที่จะเลือกใช้งานนะคะ ให้เหมาะสมกับเนื้อผ้า แล้วก็แบบเสื้อ แล้วก็สีที่ต้องติดทนนานด้วย ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ใช้ตกแต่งเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันบ้าง อันแรกเลยก็คือโบ โบนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปโบเสมอไปในบางครั้ง ถูกไหมคะ โบเนี่ยเป็นเครื่องตกแต่ง ในบางครั้งโบอาจจะเป็นสิ่งที่ใช้ปกปิดรอยต่อของเสื้อผ้าก็ได้นะคะ ต่อไปคือกระดุม กระดุมก็จะต้องดูว่าเหมาะสมกับเสื้อผ้าหรือไม่ และจะต้องคำนึงถึงขนาดลักษณะแล้วก็สีของเนื้อผ้าด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลูกไม้ ลูกไม้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เสื้อผ้าเนี่ยดูสวยงามนะคะ ดูบอบบาง ละเอียด เหมาะสมสำหรับผู้หญิงเลย แต่ลูกไม้จะมีหลายลักษณะ เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับแบบของเสื้อผ้า เหมาะสมกับสีของเสื้อผ้าด้วย ต่อไปการปัก ในการปักนะคะ ก็จะช่วยให้ผ้าน่ะมีคุณค่ามากขึ้น คือจะต้องดูจากสี จากลวดลายแล้วก็วัสดุที่ปักเนี่ยให้เหมาะสมกัน แล้วก็ในเรื่องของการออกแบบก็จะต้องทำไมคะ เว้นไว้สำหรับการปักให้เหมาะสมด้วยนะคะเรามาดูการปักผ้าด้วยมือด้วยลายพื้นฐานกันบ้าง ก่อนที่เราจะเรียนรู้ว่างานปักเป็นงานประเภทใดขนาดใด ลายที่เลือกก็ควรจะไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป เช่น ลายจากมุมผ้าเช็ดหน้า ผ้ารองแก้ว ผ้ารองจาน ผ้าเช็ดปากต่างๆ ก็ควรเลือกลายทำไมคะ เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักนะคะ แต่ถ้าเป็นผ้าคลุมเตียงก็ต้องควรเลือกลวดลายที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ ในการปักเรามาดูพื้นฐานการปักด้วยมือนะคะ ก็ต้อง 1 คำนึงถึงความเหมาะสมของวัสดุหรือผ้าที่จะใช้ คือเช่นเนื้อผ้าบาง เราก็ควรเลือกลวดลายที่มันขนาดเล็ก แต่ถ้าเป็นผ้าหนานะคะ ก็ควรเลือกลวดลายที่มีน้ำหนัก แล้วก็ให้ดูแล้วสมดุลกัน 2. ควรมีเข็มเตรียมไว้หลายขนาด เพื่อทำไมคะ เพื่อเลือกใช้ตามลักษณะของเนื้อผ้านะคะ 3. เวลาปักต้องดึงไหมให้พอดี ไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไป งานปักจึงจะเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะคะ 4. สะดึงในการปักเราต้องใช้สะดึงนะคะ สะดึงมีอยู่2ชนิด ชนิดแรกก็คือสะดึงแบบกลม สะดึงแบบกลมนะคะ จะมีใช้สำหรับผ้าที่เป็นผืนเล็กๆ แล้วก็สะดึงแบบเหลี่ยมก็เหมาะสำหรับผ้าผืนใหญ่ๆนะคะ เช่นการปักผ้าลายไทยต่างๆนะคะ 5. เข็มปักผ้านะคะ มีหลายเบอร์หลายขนาด เนื้อผ้าหนาก็จะใช้ประมาณเข็มเบอร์ 8 เนื้อผ้าบางก็จะใช้เข็มเบอร์ 11 อย่างนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ใช้ตกแต่งเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายกันบ้าง เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเราไม่ใช่แต่งเฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียว เราก็จะมีเครื่องแต่งกายอื่นๆที่เสริมเข้ามาด้วย เรามาดูชิ้นแรกกันเลยก็คือกระเป๋า กระเป๋านะคะก็คือช่วยให้เสื้อผ้าเนี่ยมีจุดเด่นขึ้น ไม่ใช่เป็นการตกแต่งโดยเฉพาะนะคะในกระเป๋า ต่อไปตะเข็บ ตะเข็บก็คือตะเข็บพิเศษ คือเกรดขนาดต่างๆกัน ให้ได้แบบเสื้อที่มีลวดลายที่พิเศษขึ้น เกรดจะต้องมีช่วงจังหวะที่ดี เวลาเราเย็บผ้ามีตะเข็บพิเศษเราโชว์ตะเข็บได้นะคะ ในการตกแต่งเครื่องแต่งกาย 3 ก็คือการระบาย การระบายบนตัวเสื้อก็คือช่วยให้แบบเสื้อมีความอ่อนวัยน่ารักขึ้น แต่ถ้าจะให้มากก็คือจะเพิ่มความรุงรัง ถ้ามีมากเกินไปนะคะ ก็จะเพิ่มความรุงรังนะคะ ไม่ควรใช้ระบายที่มีลวดลายมากเกินไปนะคะ 4 ก็คือเข็มขัด เข็มขัดเนี่ยจะเพิ่มความเก๋ให้กับเสื้อผ้า เข็มขัดนะไม่จำเป็นต้องใช้เป็นเส้นคาด หรือบางครั้งอาจใช้เป็นหัวเข็มขัดก็ได้ แล้วแต่สมัยนิยม แล้วแต่ที่เราจะนิยมนะคะ จะอยู่ใต้อก เอว สะโพกก็ได้ ถ้าคน ช่วงตัวยาวควรให้สูงจากเอวแต่ถ้าคนช่วงตัวสั้นควรใช้ให้ต่ำกว่าเอวถึงสะโพกนะคะในเรื่องของเข็มขัด ต่อไปความรู้เกี่ยวกับผ้าและชนิดของวัสดุตกแต่งเสื้อผ้าต่างๆเช่นลูกไม้ผ้าเฉลียงลูกปัดเลื่อมด้ายและไหมปักต่างๆชายครุยเชือกพู่ริบบิ้นเทปปักกระดุมซิปหรือจีบระบายจีบรูดต่างๆเกล็ดต่างๆอันนี้เป็นการตัดปะผ้าและตกแต่งต่อผ้านะคะเรามาดูวิธีการแล้วก็หลักในการตกแต่งเสื้อผ้าดีกว่าการออกแบบตกแต่งเสื้อผ้านอกจากจะช่วยให้นักเรียนแต่งตัวด้วยความสวยงามแล้วน่าสนใจแล้วแล้วก็ดูโดดเด่นแปลกตาแล้วก็ยังช่วยในการปกปิดข้อบกพร่องของร่างกายฝีมือในการตัดเย็บที่ไม่ประณีตด้วยนะคะเรามาดูวิธีการตกแต่งเสื้อผ้ามีอยู่3วิธีก็คือ 1. ใช้เครื่องประดับเพิ่มเติมต่างหากจากตัวเสื้อเช่นเราใช้เข็มกลัดดอกไม้หรือเข็มกลัดที่ทำจากโลหะหรือเครื่องประดับด้วยเพชรพลอยต่างๆประดับนะคะ 2. ทำส่วนหนึ่งส่วนใดที่เป็นโครงของเสื้อให้น่าสนใจการตกแต่งเสื้อด้วยวิธีนี้ก็คือการตกแต่งส่วนหนึ่งของเสื้อไม่สามารถตัดหรือถอดออกได้นะคะเช่นรูปแบบของปกเสื้อกระเป๋าเสื้อตะเข็บต่างๆการตีเกล็ดต่างๆนะคะ ต่อไป 3. การใช้วัสดุอื่นๆเพื่อเพิ่มเติมติดไปกับตัวเสื้อในการตกแต่งเสื้อด้วยวิธีนี้แม้ไม่มีหรือขาดหายไปก็จะไม่ทำให้เสื้อหรือรูปทรงเนี่ยเสียทรงไปนะคะในการเพิ่มเติมรายละเอียดตรงนี้ก็คือเช่นการติดลูกไม้การติดโบการติดชายครุยการติดพู่ต่างๆนะคะ ต่อไปเรามาดูหลักการออกแบบตกแต่งเสื้อกันบ้าง หลักการออกแบบและตกแต่งเสื้อนะคะ 1. การตกแต่งให้สัมพันธ์กับโครงสร้างของเสื้อเพื่อไม่ให้ดูรกรุงรังนะคะ 2. นักเรียนก็ต้องดูว่าการตกแต่งเนี่ยให้สัมพันธ์กับลักษณะปลีกย่อยแล้วก็ผิวสัมผัสของผ้าของตัวเสื้อเพื่อให้เกิดความสอดคล้องและก็ความกลมกลืน 3. การตกแต่งอย่างมีเอกภาพทำให้ดูโดดเด่นน่าสนใจกว่าการตกแต่งมากมายเลยหลายบริเวณเลยนะคะ 4. การเลือกสีไม่ให้ดูขัดตาเลือกให้มันละมุนให้มันกลมกลืนไปในทางเดียวกัน 5. ขนาดของวัสดุตกแต่งก็ควรจะสัมพันธ์กับขนาดแล้วก็บริเวณที่จะตกแต่งด้วยเพื่อให้เกิดความสวยงามความกลมกลืนแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวเสื้อนะคะ ต่อไปขั้นตอนในการซ่อมแซมตกแต่งดัดแปลงเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกาย ในข้อที่1ก็คือ การสำรวจเสื้อผ้าเก่า เสื้อผ้าที่ใส่แล้วไม่พอดีกับตัวหรือล้าสมัยไม่เหมาะสมกับกิจกรรมหรืออาชีพนั้นๆอาจจะสั้นหรือแคบเกินไปหรืออาจจะมีรอยชำรุดหรือจากการซักรีดยากหรือทำไมให้เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ 2. การจำแนกประเภทของเสื้อผ้าก็เพื่อนำไปซ่อมแซมดัดแปลงการจำแนกประเภทเสื้อผ้าเรามาดูการจำแนกประเภทของเสื้อผ้าแบ่งออกได้2ประเภทนะคะประเภทที่1ก็คือประเภทที่ซ่อมแซมได้หรือดัดแปลงเพียงเล็กน้อยก็คือการซ่อมแซมซิปติดกระดุมหรือการเปลี่ยนกระดุมใหม่ขยายหรือการพับชายใหม่การปรับขนาดตัวตามสัดส่วนของร่างกายที่ลดหรือเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะต่อไป2ก็คือประเภทการดัดแปลงของใหม่เพราะไม่สามารถซ่อมแซมหรือเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยได้ก็ต้องทำไมคะคิดหาวิธีออกแบบดัดแปลงตัดเย็บเสื้อผ้าใหม่ซึ่งจะเปลี่ยนสภาพไปเกือบทั้งหมดเลยก่อนที่จะนำไปดัดแปลงเสื้อผ้าก็ต้องเลือกวัสดุมาใช้งานให้เหมาะสมด้วย เรามาดูการดัดแปลงเสื้อผ้าเป็นชุดนอน 1. อันนี้เป็นการดัดแปลงจากเสื้อผ้าชุดเก่านะคะโดยนำชุดนอนเก่าเนี่ยมาจัดผ้านะคะตามแบบแนวชุดเก่าจากด้านบนก็คือส่วนคอ 2. เย็บขอบด้านหน้าอาจจะเย็บยางยืดเข้าไปเพื่อทำไมคะให้ดูยืดหยุ่นขึ้น 3. จากด้านหลังก็นำสายยาว2เส้นทำไมคะเย็บติดกันจากด้านหลังจากความกว้างของผ้าเท่ากันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะส่วนด้านหลังเราก็จะใส่ทำไมคะใส่ยางยืดส่วนด้านหลังเราก็จะเย็บจับจีบไปเลยนะคะ 4. ใส่ลูกเล่นโดยการติดกระดุมหรือดอกไม้ที่ทำจากผ้าติดผ้าในส่วนหน้าอกนะคะทั้งสองมุมเอาไว้เชื่อมจากสายผ้าด้านหลังนะคะแล้วก็เอามาทำไมคะมาติดที่กระดุมนะคะต่อไป 5 ก็คือส่วนหน้าอกตกแต่งโดยหาผ้าที่เป็นลายดอกไม้หรือแกะออกมาจากเสื้อตัวเก่านะคะ 6. ชายกระโปรงก็จะเย็บเก็บขึ้นหรือจะตกแต่งลวดลายด้วยลูกไม้เพิ่มเติมก็ได้อันนี้เป็นการดัดแปลงชุดนอนเก่านะคะต่อไป ที่รัดผมจากเศษผ้าอันนี้เราใช้ 1. เย็บผ้าเนี่ยให้มันติดกันตามแนวยาวตามรูปภาพนะคะแล้วก็กลับด้านผ้านะคะ 3 ก็คือใช้เข็มปลายตัดเล่มใหญ่ สอดเข้าไปในสายยางยืดนะคะสอดเข้าไป แล้วก็ผ่านช่องผ้านั้นแล้วก็โผล่อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือสายยางยืดน่ะจะต้องสั้นกว่าผ้าเมื่อสอดเข้าไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็จะใช้เข็มหมุดน่ะกลัดไว้กันหลุดนะคะต่อไป4ก็คือการผูกปลายทั้งสองด้านให้ติดกันเลย5ก็คือการเย็บปลายทั้งสองด้านให้ติดกันเช่นกันแล้วก็นำมาตกแต่งด้วยลูกปัดเพื่อเพิ่มให้ดูสวยงามแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะที่รัดผมจากเศษผ้าต่อไปเรามาดูตัวอย่างการดัดแปลงแล้วก็การตกแต่งเสื้อผ้ากันบ้าง การดัดแปลงและตกแต่งเสื้อผ้ามีวิธีการมากมายเลยอยู่ที่เราจะเลือกให้เหมาะสมกับประเภทของเสื้อผ้านั้นๆอย่างแรกเลยก็คือเอาลูกไม้มาตกแต่งกับกางเกงขาสั้นอาจจะใช้แต่งเฉพาะชายกางเกงก็ได้หรือเราจะใช้ลูกไม้แต่งกางเกงตัวนั้นทั้งตัวเลยก็ได้เราก็จะเหมือนได้กางเกงตัวใหม่กลับมานะคะ 2. เติมเต็มความอ่อนหวานให้กับเสื้อคลุมเป็นไงคะเสื้อคลุมตัวเก่าอาจจะเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรเลยเราก็ ดึงลูกไม้นะคะมาใส่ตามขอบชายหรือขอบเสื้อหรือขอบแขนนะคะเราก็จะได้เสื้อคลุมตัวใหม่ที่จะเพิ่มความอ่อนหวานได้ด้วยต่อไป สูทเก่า สูทเก่าของเราใส่มานานละเราจะเพิ่มให้มันมีสีสันมีลวดลายเพิ่มมากขึ้นเราก็อาจจะนำลูกไม้มาต่อตรงแขนหรืออาจจะต่อตรงชายเสื้อก็ได้นะคะ ต่อไป 4. โบกับลูกไม้เห็นไหมคะในตัวอย่างเสื้อนำโบกับลูกไม้มาติดด้านหลังก็จะเพิ่มความเก๋ขึ้นมาอีกเราก็จะได้เสื้อตัวใหม่ได้ไว้ใช้ได้อีกนะคะ ต่อไปในเรื่องของริบบิ้นลูกปัดแล้วก็มุกแล้วก็เลื่อมนะคะในเรื่องของริบบิ้นเราสามารถใช้ริบบิ้นมาตกแต่งคอเสื้อตกแต่งแขนเสื้อหรืออาจจะทำเป็นโบติดกับตัวเสื้อก็ได้เห็นไหมคะต่อไปในเรื่องของลูกปัดอย่างในตัวอย่างลูกปัดเราก็มาปักกระจายกระจายอยู่ทั่วตัวเลยเราก็จะได้เสื้อผ้าตัวใหม่เพิ่มขึ้นมา ต่อไปในเรื่องของเม็ดมุกเห็นไหมคะในตัวอย่างเราก็ทำไมคะได้เอามาตกแต่งในปกเสื้อในชายเสื้อด้านหน้าเห็นไหมคะตกแต่งให้มันมีความเท่ากัน balance กันกลมกลืนกันเลือกสีให้คล้ายคลึงกับสีของเสื้อผ้านะคะต่อไปเลื่อมเลื่อมเนี่ยก็จะมีมากมายหลายชนิดหลายสีหลายรูปแบบเลยเราก็เลือกให้เหมาะสมนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมวงกลมหยดน้ำมีเหลี่ยมมีมุมต่างๆเราก็เลือกมาตกแต่งอย่างในตัวอย่างเราก็ตกแต่งจากอะไรคะจากคอเสื้อจากแขนเสื้อลงมาจากหัวไหล่ลงมานะคะ ต่อไปในเรื่องของการดัดแปลงตกแต่งในเรื่องของข้อศอกเสื้อเรามีมากมายหลายแบบนะคะอย่างเช่นในตัวอย่างเสื้อไหมพรมเป็นยังไงคะเราเอาประเภทเลื่อมนะคะมาติดตรงข้อศอกพอดีเวลาเราใส่เราก็จะเหมือนได้เสื้อตัวใหม่เพิ่มขึ้นมา อย่างในตัวอย่างที่2เราก็จะใช้ตัดเป็นรูปหัวใจเห็นไหมคะใช้ผ้าคนละสีแต่ใช้ด้ายสีเดียวกับตัวเสื้อแล้วเราก็ทำไมมาเย็บโดยการ cutwork รอบๆเราก็จะได้เสื้อตัวใหม่ที่สวยงามเกิดขึ้นต่อไปในเรื่องของแขนแล้วก็ไหล่ ในเรื่องของแขนแล้วก็ไหล่ในตัวอย่างนะคะก็จะเป็นเสื้อไหมพรมเราก็จะใช้เป็นลูกปัดเป็นรูปหยดน้ำต่างๆเรามาเย็บติดให้เป็นทางยาวจากหัวไหล่ลงสู่ปลายแขนนะคะเราก็จะได้เสื้อตัวใหม่เห็นไหมคะในแบบที่2ก็คือเราจะตกแต่งจากหัวไหล่ ทั้งสองข้างทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเป็นทรงในรูปสามเหลี่ยมนะคะเป็นแบบมุมสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็ใช้เส้นสลับสีกันใช้ลูกปัดสลับสีกันเราก็ได้เสื้อตัวใหม่เกิดขึ้นมาในการดัดแปลงเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายทั้งหมดนี้ครูหวังว่านักเรียนคงจะนำกลับไปใช้ได้เป็นประโยชน์ในการตกแต่งเสื้อผ้าตัวเก่าของนักเรียนและนำกลับมาใช้ได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน